ลูกซองทองสอยร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้เฮ้ยลูกซองอัตรากระดิ่ง2มาแล้วครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมใหม่กันนะครับผมว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับน้องๆไปดูกันเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena FreeFire แล้วก็ FC ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมเป็นลูกซองทองนะครับผมลูกซองควงทองนี่ เย้โคตรเท่ อ๋อมาในเอฟเฟกต์พีระมิดนะครับผมโคตรเท่เลยนะฮะ สำหรับลูกซองทองนะครับควงทอง ลูกซองควงทองโอ้โหเรียกยากมากสำหรับลูกซองควงทองตัวนี้นะครับผมค่า stack ที่เพิ่มมานั่นก็คือเพิ่มอัตราการยิง2นะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะ1ซึ่งจะทำให้ยิงเจ็บมากๆนะครับผมน้องๆแต่มาลดความเร็ว reload โอ้โห นี่แหละตรงนี้แหละครับน้องๆลูกซองที่มี2นัดนะครับผมแล้วก็ มาลด reload อีกเนี่ยไม่รู้ว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับน้องๆก็กิจกรรมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ให้น้องๆหมุนค้นหาทางด้านของโทเค็นนะครับผมหรือว่าเหรียญกาชานั่นเองนะครับผมครบทั้งหมด5เหรียญนะฮะ แล้วก็นำไปแลกนะครับผมก็รางวัลก็ตามนี้เลยฝั่งขวามือนะครับมี ice wall 4ก้อนได้ ice wall นะครับผมแล้วก็5ก้อนก็ได้ทางด้านของนี่ ลูกซองควงใหม่ นี่ซองควงทองนี่โคตรเทพเลยครับน้องๆนี่เวลายืนก็จะประมาณนี้ใส่กล้ามทองด้วยก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเท่อยู่เท่อยู่ แต่สำหรับลุงอ่ะลุงมีลูกซองเขียวกับลูกซองอัตราการยิง2สั้นก็คือซองม่วงแล้วนะครับน้องๆซองควงถือว่าค่า stack ไม่ดีนะครับค่า stack ไม่ดีเดี๋ยวลุงจะพาน้องๆไปดูลูกซอง ซองม่วงกับซองเขียวของลุงนะครับผมค่า stack ดีกว่ากันเยอะนะครับผม สำหรับลูกซองใหม่นะครับน้องๆอัตราการยิง2ก็จะเท่ากับตัวนี้นะครับซองม่วงแต่ซองม่วงนะครับผมเพิ่ม ความเร็ว reload นะครับผมน้องๆส่วนเมื่อสักครู่ลดความเร็ว reload นะครับผมซึ่งลุงคิดว่ามันจะช้ามากๆนะครับลูกซองซึ่งมีแค่2นัดแล้วก็มาลด reload อีกเถอะครับลุงถือว่าไม่ดีนะหากน้องๆคนไหนเล่นนะครับผมลุงแนะนำให้ใช้ ซองเขียวตัวนี้นะครับสักครู่นะครับ ซองเขียวตัวนี้นะครับผมกับซองม่วงตัวนี้นะครับน้องๆดีที่สุดแล้วครับผม ในตอนนี้นะสำหรับซองใหม่ถ้าใครยังไม่มีลูกซองควงก็สามารถไปสุ่มได้นะครับน้องๆแต่ลุงคิดว่าซองเขียวดีสุดแล้วเพราะเพิ่ม damage นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็ว reload ด้วยนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นทางด้านของซองม่วงนะครับผมอัตราการยิง2เพิ่มความเร็ว reload 1นะครับผมสำหรับลูกซองใหม่ลุงคงไม่สุ่มนะครับเพราะว่าค่า stack ไม่ค่อยดีนะครับผมตัวนี้ดีกว่าเยอะโอเคนะฮะ สำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมน้องๆเพียงน้องๆ login นะครับเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็จะได้นี่16นี่นะครับผมได้หัวนะครับเป็นหมวกกันน็อกนะครับผมน้องๆกดรับไปเลยฮะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม หมวกกันน็อกเวนอมนะครับผมโคตรเท่นะครับน้องๆอย่าลืมเข้ามา login กันด้วยนะ ตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ตรงนี้นะครับผมเป็นกระเป๋านะครับผมนี่ที่ลุงเคยทำคลิปบอกน้องไว้นะครับ กระเป๋าเวนอมนะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลย อย่าลืมกดรับด้วยล่ะ ของฟรีนะครับ เรียบร้อยนะครับน้องๆ ก็โอเคนะครับน้องๆสำหรับลุงแล้วลุงมีซองควงสีม่วงกับซองควงเขียวแล้วนะครับ ซึ่งค่า stat ดีกว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ซองทองซองควงสีทองนะครับผมมีเพื่อนของลุงลงไปเล่นอยู่แล้วช้ามากครับ เสียเปรียบเล่นไม่ได้เลยนะครับผมซองควงลด reload ถือว่าช้ามากๆนะครับกิจกรรมนี้ลุงไม่เอานะครับทางด้านของลูกซองควงทองนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ก็จะมี 3 กิจกรรมที่เข้ามาด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับน้องๆคลิปนี้ลุงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆสวัสดีครับ